สวัสดีครับสมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เรามาเด็ดลูกแตงกันนะครับ แล้วก็มาถอนหญ้าทิ้งด้วยนะครับ แตงโมของเราก็ได้ 40 ประมาณ 30 กว่าวันนะครับ เกือบจะ 40 วันแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 4 นะครับ วันที่ 4 มิถุนายนนะครับ เรามาหาเด็ดลูกทิ้งครับดูครับ เรามาถอนหญ้าด้วยนะครับนี่แตงโมเรางามมากนะครับ ดูครับเห็นไหมครับแตงโมงามมากครับนี่ แตงโมได้ 37 38 วันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ จะได้ดูแตงโมสวยๆกัน นะครับเราจะไปถอนหญ้านี้นะครับถอนออกนะครับ นี่ครับ ว่าหญ้าเราต้องเน้นเรื่องหญ้าไว้นะครับ เพราะว่า แตงถ้าหญ้าเยอะก็ลูกแตงโมก็ไม่อยากจะโตนะครับ เราต้องช่วยกันเอาหญ้าออกนะครับกับแฟนนะครับคนนู้นนะครับ แฟนกำลัง ถอนหญ้าอยู่ แล้วก็เด็ดลูกแรกทิ้งด้วยนะครับ แตงถ้ามันทิ้งลูกห่างไกลจากต้นนะครับ ประมาณสัก10 34 ข้อไปแล้วก็ไม่ต้องเด็ดทิ้งก็ได้นะครับ แต่ถ้าว่าอยู่ประมาณสักต่ำกว่า10ลงมาแล้วก็ เด็ดลูกทิ้งเลยนะครับ ตัวนี้ลูกแรกนะครับนี่มันไม่ค่อยติดนะครับนี่ ค่อยมีติดลูกนะครับเพราะว่ามันยังไม่เอาลูกครับ ถ้าเราเห็นแตงอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าเขาจะไม่ติดลูกนะครับ เขาติดครับ แต่จะติดช้านะครับ แต่ยังไงเขาก็จะติดอยู่นะครับ ตามจริงนะครับ แตงถ้าติดลูกไกลเท่าไหร่โตก็ยิ่งแตงก็ยิ่งจะโตเร็วเท่านั้นนะครับ แล้วก็ลูกใหญ่ดีด้วยนะครับ เราไม่ต้องตกใจบางคนว่าแตงทำไมไม่ติดลูกเลย อะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมก็มาหาเด็ดลูกทิ้งแต่ไม่ค่อยเห็นมีลูกแรกเท่าไหร่ แต่ก็ ถ้าเราเด็ดรอบนี้เราก็เอาเลยนะครับ เพราะว่ามันทิ้งมันติดลูกไกลนะครับ แล้วเราจะ ให้ดูนะครับว่าทำไมถึงไม่ เราเอาลูกเลยนะครับ ดูจากเถาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเถาตรงนี้ครับ มองเห็นไหมครับ ไล่มาตรงนี้นะครับ มันมาเยอะมากเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เขาก็ยังไม่มีลูกติดนะครับเราก็เลยต้อง เอาเลยนะครับ ถ้าลักษณะนี้เราเอาจริงเลยนะครับแต่เวลาเขาติดลูกเราก็เอาเลยนะครับ เรามันว่าไม่มีให้ลูกเราเด็ดเดี๋ยวอีกหนึ่งเขาจะติดลูกของเขาเองนะครับ ติดไกลเท่าไหร่ลูกแตงเขายิ่งโตเท่านั้นนะครับ ปกติผมก็บางปีไหนผมก็เด็ดลูกจนเหนื่อยนะครับ แต่ปีไหนก็ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าดีนะครับเราไม่ต้องไปเด็ดลูก ทิ้งเยอะนะครับ บางวันโอ้โหบางทีนี่ก็เด็ดลูกโอ้โหทิ้งไม่ใช่น้อยเลยนะครับเป็น ตันเหมือนกันนะครับ เฉพาะลูกเล็กๆนะครับที่เราเด็ดทิ้งกัน เห็นไหมครับเด็ดทิ้งให้ไหมลูกที่เด็ดทิ้งอยู่นะครับนู่น นะครับเราเด็ดทิ้งลูกทั้งลูกเล็กลูกน้อยลูกใหญ่เราจะเด็ดควบเดียวจบเลยนะครับเราเด็ดลูกใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าเราจะรู้ว่าลูกไหนลูก ไอ้ที่เราจะเอาออกลูกไหนที่เราจะเอาไว้นะครับเราจะดูออกนะครับ ให้ลูกเขาโตนิดหนึ่ง แตงหลังจากที่ติดลูกจริงนะครับติดลูกจริงที่เราไว้นะครับ10 จะ 20 วันประมาณนั้นนะครับเราก็ลูกแตงโมก็เริ่มแก่ที่จะพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะครับ หญ้าก็ช่วงฤดูฝนนะครับเนี่ย มันก็ฝนก็จะดีอยู่นะครับ แต่ลูกไหนที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็ถ้าเห็นมันติดอยู่ไกลถ้าเราจะเอาถ้ามันไม่สมบูรณ์แล้วก็ เด็ดลูกทิ้งเลยก็ได้นะครับไม่ต้องเอาไว้นะครับ เราเอาลูกไหนที่ลูกสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ยังไม่เห็นลูกนะครับมีแต่แฟนเขาเด็ดไปก่อนนะครับล่วงหน้านะครับผมก็เลยไม่เห็นลูกที่จะเด็ดทิ้งนะครับเดี๋ยวเขาเด็ดทิ้งไปหมดแล้ว หญ้านะครับ เยอะมากเลยนะครับเนี่ย เบี้ยเต็มเลยกันแต่เราต้องถอนทิ้งครับ บางคนก็ถ้ากรณีคนที่ปลูกแตงโมเป็น ที่หยอดเม็ดนะครับถ้าอย่างน้อยเราป้องกันไม่ให้ขึ้นหลุมละ3 เม็ดอย่างนี้นะครับถ้าเขาขึ้นทั้ง3 เม็ดเลยเราก็เอาไว้ทั้ง3 เม็ดเลยนะครับไม่ต้องถอนทิ้งนะครับ แต่ถ้ามันเกิน3 เม็ด3 ต้นขึ้นไปแล้วก็ถอนทิ้งสัก ต้นหนึ่งหรือ2 ต้นก็ได้นะครับ ถ้าเราเอาไว้เยอะเกินก็ เขาก็จะต้นแตงก็จะแย่งอาหารกันลูกก็ไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่นะครับ เอาไว้สักหลุมละ3 ต้นนะครับ แต่ของผมนี่ปลูก พ่อกล้าปลูกนะครับผมจะเอาหลุมละต้นนะครับ แต่ปลูกทีๆนะครับไม่ได้ปลูกที
เรียนรู้ไม่จบ
เราปลูกไปเองเราปลูกไปทำไปเดี๋ยวเราก็เรียนรู้เองครับพวกนี้ นะครับ เราทำไปอะไรเราก็เรียนรู้ ไปเราก็จะรู้วิธีการเองนะครับเราจะรู้ช่วง แตงโมสุกยังไงแบบไหนนะครับเราก็จะรู้เองนะครับเราต้องลงมือทำก่อนนะครับก่อนที่จะ เราจะรู้นะครับเราต้องลงมือทำบางทีเขาบอกมาเราก็ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับแต่เราต้องลงมือทำก่อนนะครับ แต่เราแค่เขาบอกมาเราก็เอา เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคมีความรู้บ้างนะครับเสริมนะครับ แล้วก็บวกกับที่เราจะต้องทำเอง นี่คือประสบการณ์นะครับ บางทีเขาพูดมาเขาบอกมามันไม่ตรงกันกับที่เราเท่าไหร่แต่ก็ขอให้เรารู้เรื่องการปลูกการ เตรียมดินนะครับ การใส่ปุ๋ยอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เอารู้ตรงนั้นบ้างนะครับแต่เวลาเรื่องเกี่ยวกับแตงสุก นี่นะครับบางทีเด็ดลูกทิ้งนี่บางทีคนก็ไม่กล้าเด็ดลูกนะครับ เสียดายนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับเด็ดลูกทิ้งเราต้องกล้านะครับ งั้นเราจะไม่ได้แตงลูกสวยนะครับ ผมถอนหญ้าอยู่ นะครับ นี่นะครับในลูกนี้นะครับเห็นไหมครับผมเจอลูกกิ่งลูกที่จะเด็ดทิ้งแล้วนะครับเห็นไหมครับเขาจะใกล้ตอมากเลยครับนี่ตอเขาอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหม ตอเขานะครับ มาตรงนี้ครับนี่มาไม่เท่าไหร่ครับเห็นไหม จะลูกขนาดนี้ จะเด็ดลูกทิ้งนะครับ แค่นี้นะครับก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ